คำว่าศรัทธาเนี่ย เขาบอกว่า โดยความหมายในพุทธศาสนาเนี่ย คือความเชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมศาสดานะ คือตถาคตโพธิศรัทธา เป็นเริ่มต้นก่อนคือศรัทธาใน ในคำในพระพุทธเจ้าก่อน เพราะนั้นเราจึงได้เรียนศึกษาพุทธประวัติเพื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นใคร ท่านได้ตรัสรู้ได้อย่างไรแล้วมีความเป็นมาอย่างไร โดยทั่วไปก็จะศึกษาประวัติพุทธประวัติสมัยเจ้าชายสิทธัตถะในพุทธกาลนะ นี่ก็เป็นความเป็นเบื้องต้นที่เราได้ศึกษาเรื่องของพระพุทธเจ้า ว่าท่านเกิดในตระกูลศากยะ ออกบวช แล้วก็ตรัสรู้ธรรมใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แสดงพระธรรมเทศนา ธรรมจักรวัฒนสูตร แล้วก็ได้ปรินิพพาน นี่คือเป็นพุทธประวัติเบื้องต้น แต่ถ้าเป็นพุทธประวัติที่เบื้องลึกก็คือต้องรู้ก่อนว่าก่อนที่ท่านจะมาเป็นพุทธเจ้านะท่านเคยสร้างบารมีมาอย่างไร นี่เรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธาได้รู้เรื่องของการบำเพ็ญบารมีมายาวนานทำความดีมามากกว่าจะได้เป็นพุทธเจ้าได้เนี่ย เราจึงเกิดความเชื่อมั่นในตัวแทนของมนุษย์ ผู้หนึ่งที่สามารถหลุดพ้นจากทุกข์ได้